หน้าตาเหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นดำหัวหมูที่ความนุ่มความอาด้วย เป็นหอมๆ รสชาติมันกลมกล่อมแล้วก็กระเทียมเขาค่อนข้างจะใส่เยอะกระเทียม เหมือนจะเทียเจียวกระเทียม แม่หลานชายกับพ่อเขาไม่ได้มา อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นยำสาหร่ายโอ้เหลือชิ้นเดียวแล้ว <laughs> อร่อยค่ะ เป็นเผือกข้างในเป็นไส้เผือกนะคะ ไส้เผือก แล้วก็เขาทอดออกมาทำแบบได้ใช้เต้าหู้อะไร เป็นเต้าหู้ที่บอกเลยว่าหอมค่ะ เนื้อนี่เปื่อยยุ่ย อร่อยมากๆ ลูกสาวคนเล็ก แล้วก็หลานชายค่ะ มีหลายแล้วก็นุ่มกรอบนอกนิดนึงค่ะ ไม่กรอบมาก แค่ทอดเหมือนให้หอมเฉยๆ ชอบเมนูนี้ค่ะ อร่อยมากเลย หลากหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นเผือกนะคะ เผือกทอด จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยหวานกรุบยังอยู่และรสชาติดีมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นผัดผักนะคะ ผัดผักปวยเล้ง แล้วก็หลากหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นเผือกนะคะ เผือกทอด จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยหลากหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นเผือกนะคะ เผือกทอด จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยหวานสวยมากๆเลยค่ะ ห่อข้างในเป็นเผือก อร่อยมากเลยค่ะ มื้อนี้กินแบบโอ้โหพุงกางเลย นี่ค่ะ เต้าหู้ตั้งอยู่ครบ <laughs> พอดีเป็นวันเกิดของลูกสาวคนกลาง เขาพามาเลี้ยงที่ร้านอาหารจีนหวานอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะจัดการซะให้หมดเลย เหลือชิ้นเดียว ชิ้นนี้อ้าวเราเหมากินอย่างเดียวค่ะ อร่อยมากๆ เป็น เอ่อ นี่คือป่วยเลี้ยงผัดก็อร่อย เป็นผัดผักธรรมดา แต่ดูแล้วรสชาติมันไม่ธรรมดาค่ะ มันอร่อยอย่างหอม ยังบอกไม่ถูก น่าจะมีใส่น้ำมันงายำหัวหมู อร่อยมากๆเลยค่ะ กินต่อค่ะ ของอร่อยหน้าตาเหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นดำหัวหมูที่ความนุ่มความสาหร่ายค่ะ สาหร่ายชนิดหนึ่ง แล้วก็เอามายำหู้อะไร มีหลานชายค่ะ มีหลานชาย แล้วก็ลูกสาวคนเล็ก หลากหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นเผือกนะคะ เผือกทอด จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วย เป็นเต้าหู้พริกเกลือค่ะ เต้าหู้ทอดผัดพริกเกลือ เป็นเต้าหู้ที่อร่อยหอมมากๆเลยค่ะ ไม่รู้เขาทำจากเต้า นี่เลยค่ะ เมนูปลานึ่งด้วย เป็นปลาเก๋าแดง นึ่งซีอิ๊วนะคะ กินกันไม่ นี่เลยค่ะ เมนูปลานึ่งด้วย เป็นปลาเก๋าแดง นึ่งซีอิ๊วนะคะ กินกันไม่หู้อะไร มีหลานชายค่ะ มีหลานชาย แล้วก็ลูกสาวคนเล็ก เต้าหู้เขาอร่อย กินไม่เลี่ยนค่ะ แล้วมีกระเทียมกระเทียมใส่กับกรอบเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เขี่ยกระเทียมเข้าไปกินด้วยหู้อะไร มีหลานชายค่ะ มีหลานชาย แล้วก็ลูกสาวคนเล็ก หลากหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นเผือกนะคะ เผือกทอด จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยหวานยำหัวหมู อร่อยมากๆเลยค่ะ กินต่อค่ะ ของอร่อยใช้เต้าหู้อะไร เป็นเต้าหู้ที่บอกเลยว่า หอมให้กรอบหอม อร่อยค่ะ อร่อยมากๆ อร่อยทุกเมนูใช้เต้าหู้อะไร เป็นเต้าหู้ที่บอกเลยว่า หอมกินแห่งหนึ่งในเมกะบางนาค่ะ ร้านอยู่ที่เมกะบางนา นี่ยังติดใจยำหัวหมูอยู่ <laughs> ใกล้จะหมดแล้วค่ะ หลากหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นเผือกนะคะ เผือกทอด จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยหวานดูเลย ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ช่วยรับชมคลิปให้จนจบและหลากหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นเผือกนะคะ เผือกทอด จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยหวานอิ่มแล้วค่ะ อิ่มก็กินเด็กกำลังซนค่ะ อยู่นิ่งไม่เป็น เดินรอบโต๊ะเลยค่ะ เดินไปกินไป เดี๋ยวก็เดินมานั่งกิน เดี๋ยวก็เดิน รับชมผู้สนับสนุนให้ด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันค่ะ เพื่อนๆทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ ดูเลย ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ช่วยรับชมคลิปให้จนจบและพาเพื่อนๆมาทานข้าวนะคะ มีหลากหลายเมนูเลยค่ะ อันนี้เป็นยำหัวหมูนะคะ ยำหัวหมูที่หวานอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะจัดการซะให้หมดเลย เหลือชิ้นเดียว ชิ้นนี้อ้าวเราเมาให้กรอบหอม อร่อยค่ะ อร่อยมากๆ อร่อยทุกเมนูกินแห่งหนึ่งในเมกะบางนาค่ะ ร้านอยู่ที่เมกะบางนา นี่ยังติดใจยำหัวหมูอยู่ <laughs> ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ค่ะ เนื้อนี่เปื่อยยุ่ย อร่อยมากๆ ลูกสาวคนเล็ก แล้วก็หลานชายค่ะ มีลาด้วย เป็นหอมๆ รสชาติมันกลมกล่อม แล้วก็กระเทียมเขาค่อนข้างจะใส่เยอะกระเทียม เหมือนจะเทียเจียวกระเทียม เมนูไหนก็อร่อยค่ะ วันนี้น่าจะเพราะความหิวหรือได้กินข้าวกัน พร้อมหน้าพร้อมตาก็ไม่พร้อมค่ะ พ่อกับแม่ห่านค่ะ อร่อยเหมือนกันเมนูนี้ ขาห่านเขาทำมาเปื่อยยุ่ย แทบจะละลายในปากเลยกี่คนแต่สั่งกันเยอะมากเลย อร่อยมากๆเลยค่ะ ปลาเก๋าแดง แล้วนี่ก็เป็นบะหมี่ ขากินอย่างเดียวค่ะ อร่อยมากๆ เป็น เอ่อ ไปตรงนู้นตรงนี้ จองเป็นห้องส่วนตัวค่ะ ก็เลยเดินได้สบาย นั่งกันได้สบาย เป็นผัดผักปวยเล้งค่ะ กินแห่งหนึ่งในเมกะบางนาค่ะ ร้านอยู่ที่เมกะบางนา นี่ยังติดใจยำหัวหมูอยู่ <laughs> ใกล้จะหมดแล้วค่ะ เต้าหู้เขาอร่อย กินไม่เลี่ยนค่ะ แล้วมีกระเทียมกระเทียมใส่กับกรอบเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เขี่ยกระเทียมเข้าไปกินด้วยหลากหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นเผือกนะคะ เผือกทอด จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยหวานแล้วก็นุ่ม กรอบนอกนิดนึงค่ะ ไม่กรอบมาก แค่ทอดเหมือนให้หอมเฉยๆ ชอบเมนูนี้ค่ะ อร่อยมากเลย กลมกล่อมมากๆเลยค่ะ กินอย่างเดียวค่ะวันนี้ อร่อยจังทุกเมนูหลากหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นเผือกนะคะ เผือกทอด จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยวันกี่คน แต่สั่งกันเยอะมากเลย อร่อยมากๆเลยค่ะ ปลาเก๋าแดง แล้วนี่ก็เป็นบะหมี่ ขาหมูทอด ผัดพริกเกลือ มีเมนูนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ชอบ เต้าหู้จะหอมมากๆเลย เมนูเขาจะให้กรอบหอม อร่อยค่ะ อร่อยมากๆ อร่อยทุกเมนู ยำหัวหมู อร่อยมากๆเลยค่ะ กินต่อค่ะ ของอร่อย กระเทียมกรอบและหอมมากๆเลย เป็นเมนูที่อร่อยอีกเมนูหนึ่งค่ะ มื้อนี้ เมนูไหนก็อร่อยค่ะ วันนี้น่าจะเพราะความหิวหรือได้กินข้าวกัน พร้อมหน้าพร้อมตาก็ไม่พร้อมค่ะ พ่อกับแม่ให้กรอบหอม อร่อยค่ะ อร่อยมากๆ อร่อยทุกเมนูหวาน อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะจัดการซะให้หมดเลย เหลือชิ้นเดียว ชิ้นนี้อ้าวเราเมาเต้าหู้เขาอร่อย กินไม่เลี่ยนค่ะ แล้วมีกระเทียมกระเทียมใส่กับกรอบเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เขี่ยกระเทียมเข้าไปกินด้วยก็ต้องกินค่ะ ยำหัวหมู หลานชายก็ อิ่มแล้วค่ะ อิ่มก็กินเด็กกำลังซนค่ะ อยู่นิ่งไม่เป็น เดินรอบโต๊ะเลยค่ะ เดินไปกินไป เดี๋ยวก็เดินมานั่งกิน เดี๋ยวก็เดิน กระเทียมกรอบและหอมมากๆเลย เป็นเมนูที่ อร่อยอีกเมนูหนึ่งค่ะ มื้อนี้ กระเทียมกรอบและหอมมากๆเลย เป็นเมนูที่ อร่อยอีกเมนูหนึ่งค่ะ มื้อนี้ กรุบยังอยู่และรสชาติดีมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นผัดผักนะคะ ผัดผักปวยเล้ง แล้วก็เหลือชิ้นเดียวแล้ว <laughs> อร่อยค่ะ เป็นเผือกข้างในเป็นไส้เผือกนะคะ ไส้เผือก แล้วก็เขาทอดออกมาทำแบบ ได้ฝาด้วย เป็นหอมๆ รสชาติมันกลมกล่อม แล้วก็กระเทียมเขาค่อนข้างจะใส่เยอะกระเทียม เหมือนจะเทียเจียวกระเทียมหวาน อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยว จะจัดการซะให้หมดเลย เหลือชิ้นเดียว ชิ้นนี้อ้าวเราเมา ใส่แตงกวา อันนี้ก็รสชาติดีค่ะ สาหร่ายมันจะ